ชุดที่ 1 จะเป็นการฟ้อนรำแม่บายศรี การแสดงชุดที่ 2 เป็นการรำไหว้บูชา รำไหว้ครูบูชาคุณนะครับ ขอเรียนเชิญแม่ๆนะครับ คณะชมรมผู้สูงอายุนะครับนางฟ้านะครับของเทศบาลเมืองป่าตองนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองด้วยครับ
ท่านผู้ชมทุกท่านคะขณะนี้ในส่วนของการแสดงนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองค่ะ ที่จะมาร่วมแสดงทั้งหมด 2 ชุดค่ะ ถือว่าเป็นการฟ้อนรำของเหล่านางฟ้า ที่มาร่วมกันในการจัดงานประเพณีวันออกพรรษา ตักบาตรเทโวณวัดสุวรรณคีรีวงศ์ค่ะ ถือว่าเป็นงานประจำปีของทุกๆปีที่ในส่วนของการจัดงานและ ชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองค่ะ ได้มาร่วมกันในการฟ้อนรำในทุกๆปีอย่างสวยงามค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากที่มีการแสดงของชมรมผู้สูงอายุ เทศบาลเมืองป่าตองจำนวน2ชุดแล้วนะคะ เราก็จะมีการเคลื่อนขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปจำลองขบวนนางฟ้าเทวดานะคะ โดยมีในส่วนของการจัดขบวน และหลังจากนั้นค่ะ เราก็จะขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปเดินลงจากวิหาร หลังเก่าทางบันไดพญานาคค่ะ ขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปและพระสงฆ์ 20 รูป ออกบิณฑบาตรับบิณฑบาตจากวัดสุวรรณคีรีวงศ์ตามถนนพิศิษฐ์กรณี ไปสิ้นสุดที่หน้าน้ำตกวังคีอ้อนค่ะ และนี่คือกิจกรรมขั้นตอนกิจกรรมของประเพณีวันออกพรรษาตักบาตรเทโวค่ะ
วันข้าวคราวกำเนิด การไปไกลงาม บัลลังก์แก้วต้องความทุกคนตรี ประณีตระบวนวัฒนา
และนี่คือภาพบรรยากาศนะคะ ก่อนที่เราจะเคลื่อนขบวนอัญเชิญพระพุทธรูปเดินลงจากวิหารหลังเก่าทางบันไดพญานาค และขบวนค่ะ อัญเชิญพระพุทธรูปและคณะสงฆ์ 20 รูป ออกรับบิณฑบาตนะคะ จากวัดสุวรรณคีรีวงศ์ตามถนนพิศิษฐ์กรณี ไปสิ้นสุดที่น้ำตกวังคีอ้นค่ะ ท่านใดที่ไม่ได้มาร่วมในประเพณีวันออกพรรษา ตักบาตรเทโว ท่านสามารถติดตามได้จากเพจประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตองค่ะ และนี่คือประเพณี วันออกพรรษาซึ่งเป็นงานบุญตักบาตรเทโวที่ประชาชนชาวป่าตองและผู้ที่อาศัยอยู่ในป่าตองค่ะจะมาร่วมกันนะคะในการฟ้อนรำนะคะอย่างสวยงามอ่อนช้อยจากที่ไปสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตองได้ ไปสัมพันธ์แล้วก็ ถ่ายภาพให้กับทุกท่านได้เห็นวิดีโอนะคะในส่วนของการไลฟ์สดในครั้งนี้ค่ะ
ประยับวนหนทางประดับรับดูมาลาสู่คนทาง สับเข้าประทานบริบูรณ์น้อมแห่งการอันควรบูชาแม่บายสี
เทศบาลเมืองป่าตองขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามไลฟ์สดในครั้งนี้ค่ะแล้วก็ในส่วนของการไลฟ์สดในครั้งนี้ค่ะเราจะเก็บภาพบรรยากาศ ในส่วนของการตักบาตรเทโวรวนะในครั้งนี้ให้กับทุกท่านที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะคะได้เห็นถึงบรรยากาศความสวยงามของทุกๆปีที่เทศบาลเมืองป่าตองได้ตั้งใจจัดนะคะร่วมกับ กลุ่มต่างๆในเขตเทศบาลเมืองป่าตองในประเพณีวันออกพรรษานั่นก็คือตักบาตรเทโวค่ะ
วันนา จารย์ อัญเชิญแม่บายสี ประทับแห่งการบูชาพระเมตตาธรรมบุญหนุนส่ง บูชาแม่บายสี
และขณะนี้ค่ะในส่วนของการฟ้อนรำอย่างสวยงามนะคะเราได้เปรียบการแสดงของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองค่ะซึ่งวันนี้ค่ะได้มาจัดการแสดง ในวันออกพรรษาตักบาตรเทโวจำนวน2ชุดนะคะนี่คือความสวยงามและความตั้งใจที่พุทธศาสนิกชนทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่ป่าตองนะคะได้มาในทุกๆปีค่ะ ท่านผู้ชมคะ
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดที่หนึ่งครับการฟ้อนรำแม่บายสี
จบไปแล้วหนึ่งชุดนะคะในส่วนของการแสดงฟ้อนรำค่ะแม่บายสีค่ะ
จากชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองครับ เป็นการแสดงด้วยจิตกุศลธรรมอันยิ่งใหญ่สามัคคีธรรมอันยิ่งใหญ่ เพื่อนะครับถวายเป็นพุทธบูชาในการตักบาตรเทโวออกพรรษานี้ครับ ขอเชิญทุกท่านร่วมรับชมการแสดงชุดที่สองครับรำไหว้ครูบูชาคุณครับขอเรียนเชิญครับ
ข้าขอยอกรกราบไหว้บูชาคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ที่ได้ศึกษาตำราของท่านที่คุณอนันต์เป็นปานวิชาจะขอไหว้วอนยกก่อนซ้ายขวาน้อมเสียงวันทาเจตนาจากใจผู้ร้องผู้เล่นผู้เต้นรำไทยผู้สอนทั่วไป ใจเมตตา ครูระนาดผู้ครองผู้ครองธรรมนาดีสีปรีชวามีค่าเท่ากันผู้ทำคำสอนผู้บอกสำคัญครูเทพเทวันฉันคงนานาสอนให้ได้รู้ทั้งครูมโนราครูหมอครูยาครูคาถาเวทมนต์ครูสวดประชามาเพื่อ โลกทิพเวทมนต์ทุกคนคู่ ครา
ท่านผู้ชมทุกท่านคะและนี่คือการแสดงชุดที่2ค่ะของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองค่ะเจ๊เกียรติมาฟ้อนรำในชุดที่2ค่ะอีกสักครู่หนึ่งนะคะก็จะมีการอัญเชิญพระพุทธรูปการจำลองขบวนนางฟ้าเทวดาค่ะและนอกจากนี้ค่ะเราก็ยังมีในส่วนของวงกลองยาวป่าตองด้วยนะคะที่มาร่วมในประเพณีวันออกพรรษาตักบาตรเทโวในครั้งนี้ค่ะ
แนะผู้นำ
และอีกสักครู่หนึ่งนะคะ หลังจากการแสดงชุดนี้เสร็จท่านจะได้ชมความสวยงามของการอัญเชิญพระพุทธรูปเดินลงมาจากวิหารหลังเก่าทางบันไดพญานาค แล้วก็มีการอัญเชิญพระพุทธรูป และคณะสงฆ์ 20 รูป ออกบิณฑบาตจากวัดสุวรรณคีรีวงศ์ไปตามถนนพระพิสิทธิ์กรณีไปสิ้นสุดที่น้ำตกวังคีอ้นค่ะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ท่านที่ยังไม่ได้มา ในส่วนของที่วัดสุวรรณคีรีวงศ์นะคะ ท่านสามารถติดตามการไลฟ์สดของเพจประชาสัมพันธ์เทศบาลเมืองป่าตองได้นะคะ ท่านจะได้พบกับความสวยงามของการอัญเชิญพระพุทธรูปเดินลงจากวิหารหลังเก่าทางบันไดพญานาคค่ะ
แจ้งให้ในแสงนั้นส่องตัวเพื่อสุธา
ขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงจากชมรมผู้สูงอายุครับของชมรมผู้สูงอายุเทศบาลเมืองป่าตองครับซึ่ง